ครับผมกำลังอีสปอร์ตครับผมอ๋อลืมไปครับผมถ้าผู้ชมขอโทษด้วยครับที่ผมไม่ได้อัดนะผมตอนนี้ผมอยู่ในเกม Call of Duty กำลังอีสปอร์ตวะครับ นี่คือรายการใครกากใครน่ายกย่องนะผม ยิงไปแล้วยิงไปแล้วเอ้ยตอนนี้ครับผมอันดับหนึ่งคือพี่ใหม่ไฟแรงผมเลเวลเยอะค่า2เลเวลน้อยค่า4เรียบร้อยผม ตอนนี้เขาดูเดือดไรใช้กัน ตอนนี้ผมฆ่า5เรียบร้อยครับผม พี่ใหม่ไฟแรงครับผม อาจจะใช้เทคนิคการให้เขาถูกฆ่าก่อนครับผม พี่หนุ่มไฟแรงผม เอาไงครับผม เขาก็ละตอนนี้ผมกำลังมา โอ้เมื่อยก็พี่หนุ่มไฟแรงผมคุณอยู่ไหมครับ พี่หนุ่มไฟแรงยังอยู่ครับผม พี่หนุ่มไฟแรง พี่หนุ่มไฟแรงครับผม พี่หนุ่มไฟแรงเดินไปครับผมไม่เห็นศัตรูแต่เขาเห็นแล้วครับผม น่ายกย่องจริงๆเลย ตอนนี้เขาขึ้นไปข้างบนแล้วผมขึ้นไปข้างบนออกหน้าต่างครับผม ลงล่างครับผม เขาขึ้นไปข้างบน เขาไม่ใช่แฮกครับผม แล้วเขาไม่ได้เอ็กเลครับผม ตอนนี้หนุ่มไฟแรงครับผมเห็น ตอนนี้ยิงไปที่ร้อยศัตรูรู้ตัวศัตรูรู้ตัวเอาไง ถูกต้องตามกฎหมาย ใส่ลูกกระสุนเตรียมพร้อม ตอนนี้ผมหนุ่มไฟหนุ่มเด็กใหม่ครับผมน้องใหม่ครับผมเลเวลต่ำกว่า50มิลลิลิตรครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผู้นำคือพี่หนุ่มไฟแรงเบอร์ สีแดงครับผมส่วน หนุ่มไฟร้อนครับผม สีฟ้าผมเย็นเยือกเคยได้ยินคำนี้ไหมครับผมว่าแดงแรงฤทธิ์ สีฟ้าเย็น เย็นทุกหนาว เอ้ายิงไม่โดนเอ้ายิงไม่โดนเอ้าชุดกันเอ้าเอ้า เอ้าเย่ มันยิง เปลี่ยนเป็นมุมกล้องครับผมมาครับ มุมกล้องกำลังตามครับผม ตอนนี้หมอบผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น ตอนนี้กำลังดูไม่เห็นเหมือนกันตอนนี้โอ้ยโผล่มาโอ้โหเลือดตอนนี้เหลือ60อ้าวแตกครับผม นั่นหนุ่มไฟเยือกเย็นครับผมน่าจะ เริ่มเอาจริงแล้วผม แต่หนุ่มร้อนแรงผมเขาเริ่มเอาปืนโหดมาแล้วครับผม ยิงแล้วยิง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 สวนไปชนะเฉยเลยครับผม ชนะแล้วก็ได้ ตอนนี้กำลังดูครับผมมีหนุ่มไฟแรงอยู่ ตอนนี้เขากำลังเริ่มปะทะกันแล้วผมไม่รู้ว่าอีกนานไหมกว่าเขาจะเลิกปะทะกัน ตอนนี้ผม เราไม่ใช้แล้วผม เขาจะไป เรียบร้อยครับผม ตอนนี้โอ้ยิงโดนโอ้โอ้ พี่หนุ่มสีแดงผมเอาจริงเลยครับผม พี่หนุ่มไฟแรงพี่ครับทำอะไรครับ อ้าวกดยอม โอ้ฟีฟ่าชนะ เยี่ยมเลย บอกแล้วครับผมการดวลครั้งนี้ถือว่ามีผู้ชนะ ลาก่อนท่านผู้ชม